ภาพถ่ายตึกสูงต่างๆในกรุงพนมเปญจะเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญก้าวหน้าของประเทศ ที่ชาวกัมพูชา มักจะนำเสนอตามโซเชียลมีเดียต่างๆ ไปพร้อมๆกับการนำเสนออัตลักษณ์ของประเทศตัวเอง ที่ล้วนแต่เป็นผลงานที่ได้รับอิทธิพลมาจากไทยแทบทั้งสิ้น แต่นั่นไม่ได้มีความหมายใดๆ หากการพัฒนาในด้านทรัพยากรมนุษย์ ยังไม่สามารถไปถึงในจุดที่ผ่านเกณฑ์ขั้นต่ำในระดับสากลได้ ล่าสุดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนที่ผ่านมา กัมพูชายังถูกจัดให้เป็นหนึ่งในประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุดประเทศหนึ่งในโลก ร่วมกับอีก 3 ประเทศอาเซียนอย่างลาว เมียนมา และติมอร์เลสเต้ จากรายงานประเทศด้อยพัฒนาประจำปี 2023 โดยUNCTAD หน่วยงานในสังกัดขององค์การสหประชาชาติ ในช่วงหลายปีหลัง รัฐบาลเขมรมีนโยบายฝักใฝ่จีนอย่างชัดเจน โดยหวังว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจของมหาอำนาจจากเอเชียรายนี้ จะช่วยนำพากัมพูชาให้เติบโตตามไปด้วย นั่นจึงเป็นที่มาของการยกสัมปทานและสิทธิประโยชน์ต่างๆ ในการทำธุรกิจให้กับนายทุนจีน อย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน เรียกว่าเอาใจรัฐบาลจีนแบบเทหมดหน้าตัก อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะมีเงินทุนไหลเข้าประเทศอย่างมากมาย แต่ความเป็นอยู่ของประชาชนกลับไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่คิด นอกจากนั้นแล้ว ตัวเลขต่างๆทางเศรษฐกิจไม่ได้เติบโตเป็นสัดส่วนตามเงินลงทุนที่หลั่งไหลเข้ามา ส่วนสำคัญที่ทำให้เป็นเช่นนั้น ก็คือการคอร์รัปชันที่มีอย่างกว้างขวางและอย่างรากลึกในกลุ่มผู้มีอำนาจของประเทศ และการไหลกลับของเงินทุนจีนจากธุรกิจศูนย์เหรียญและธุรกิจสีเทา สิ่งเหล่านี้ได้ถูกสะท้อนออกมาอย่างชัดเจนอีกครั้ง เมื่อUNCTAD หน่วยงานในสังกัดขององค์การสหประชาชาติ ได้ประกาศรายชื่อประเทศที่ด้อยพัฒนามากที่สุดในโลก 46 ประเทศ โดยในย่านอาเซียนมี 4 ประเทศที่เข้าข่าย ได้แก่ กัมพูชา ลาว เมียนมา และติมอร์เลสเต้ สำหรับเมียนมาแล้ว การที่มีสงครามกลางเมืองมาโดยตลอด โดยเฉพาะในช่วง 2 ปีหลัง และการที่ไม่ได้รับการยอมรับจากประเทศอื่นๆส่วนใหญ่ ทำให้เศรษฐกิจของประเทศต้องบอบช้ำ ส่งผลโดยตรงกับการพัฒนาประเทศ ในขณะที่ติมอร์เลสเต้ยังถือว่าเป็นประเทศที่ค่อนข้างใหม่ และมีจำนวนประชากรเพียง 1.3 ล้านคน ทำให้อาจจะต้องใช้เวลาอีกนานพอสมควร กว่าที่ทุกอย่างจะลงตัว แต่สำหรับกัมพูชาและลาว ที่ได้รับเงินลงทุนจากมหาอำนาจอย่างจีนเป็นอย่างมากในช่วง 10 ปีหลัง การที่ยังเป็น 2 ประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลก จึงเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ การแบ่งกลุ่มระดับการพัฒนาประเทศขององค์การสหประชาชาติ มีจุดประสงค์ก็เพื่อใช้ในการพิจารณาให้สิทธิพิเศษกับประเทศเหล่านี้ ในการรับความช่วยเหลือทั่วไป การเข้าถึงตลาดการค้า ความช่วยเหลือพิเศษในด้านเทคนิค และการเพิ่มความสามารถในด้านเทคโนโลยี โดยประเทศด้อยพัฒนาทั้ง 46 ประเทศ มาจากทวีปแอฟริกา 33 ประเทศ เอเชีย 9 ประเทศ คาริบเบียน 1 ประเทศ และแปซิฟิก 3 ประเทศ ซึ่งประเทศในเอเชียทั้ง 9 ประเทศ ได้แก่ อัฟกานิสถาน บังคลาเทศ ภูฏาน กัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา เนปาล ติมอร์เลสเต้ และเยเมน การจัดทำรายชื่อกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาเหล่านี้ จะมีการประเมินในทุก 3 ปี โดยคณะกรรมการนโยบายการพัฒนา หรือ CDP ซึ่งเป็นกลุ่มผู้เชี่ยวชาญอิสระที่ขึ้นตรงต่อสภาเศรษฐกิจและสังคมขององค์การสหประชาชาติ โดย CDP จะเป็นผู้พิจารณาและทำรายงานประเทศที่เข้าข่าย หรือประเทศที่พ้นสภาพตามเงื่อนไขให้กับสภาดังกล่าว โดยใช้หลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ 1. หลักเกณฑ์ด้านรายได้ที่ใช้ประเมินในรอบ 3 ปี จากรายได้ประชาชาติต่อหัว หรือ GNI per capita ในสกุลเงินเหรียญสหรัฐ โดยประเทศหนึ่งๆจะเข้าข่าย หากมีรายได้ไม่เกิน 1,088 เหรียญสหรัฐต่อปี และจะพ้นสภาพหากมีรายได้ตั้งแต่ 1,306 เหรียญสหรัฐต่อปีขึ้นไป 2. ดัชนีด้านทรัพยากรมนุษย์ หรือ HAI ที่ประกอบด้วย 2 หลักเกณฑ์ย่อย ได้แก่ ดัชนีสุขภาพ และดัชนีการศึกษา โดยดัชนีสุขภาพถูกแบ่งย่อยลงไปอีก ในเรื่องอัตราการเสียชีวิตที่อายุต่ำกว่า 5 ปี อัตราส่วนของการเสียชีวิตของมารดา และโอกาสเสี่ยงกับภาวะแคระแกรน ในขณะที่ดัชนีการศึกษาประกอบไปด้วย อัตราการสำเร็จการศึกษาระดับมัธยมต้น อัตราการรู้หนังสือของวัยผู้ใหญ่ ดัชนีความเท่าเทียมกันทางเพศสำหรับผู้ที่จบการศึกษาระดับมัธยมต้น ทั้ง 6 หลักเกณฑ์ย่อย ได้ถูกแปลงไปเป็นตัวบ่งชี้ที่ใช้สำหรับระเบียบวิธีในการสำรวจที่มีการให้น้ำหนักของแต่ละหลักเกณฑ์เท่าๆกัน ระดับที่ใช้ตัดสินว่าเข้าข่ายหรือพ้นสภาพ มีคะแนนอยู่ที่ 60 หรือต่ำกว่า และ 66 หรือสูงกว่า ตามลำดับ 3. ดัชนีความเปราะบางทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ประกอบไปด้วย 2 หลักเกณฑ์ย่อย คือดัชนีความเปราะบางทางเศรษฐกิจ และดัชนีความเปราะบางทางสิ่งแวดล้อม ในส่วนของดัชนีความเปราะบางทางเศรษฐกิจมี 4 หลักเกณฑ์ย่อยได้แก่ 1. ขนาดของภาคเกษตรกรรม การป่าไม้ และการประมง ในด้านผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ 2. การอยู่ห่างไกล และการมีที่ตั้งที่ไม่มีทางออกทะเล 3. การเน้นส่งออกสินค้า และ 4. ความไม่มีเสถียรภาพในการส่งออกสินค้าและบริการ สำหรับความเปราะบางทางสิ่งแวดล้อมมี 4 หลักเกณฑ์ย่อยเช่นกัน คือ 1. ขนาดของประชากรในเขตชายฝั่งที่ลุ่ม 2. ขนาดของประชากรที่อาศัยอยู่บนพื้นที่แห้งหรือไม่ติดทะเล 3. ความไม่มีเสถียรภาพในการผลิตสินค้าทางการเกษตร และ 4. การเป็นเหยื่อของภัยพิบัติ ทั้ง 8 หลักเกณฑ์ย่อยได้ถูกแปลงไปเป็นตัวบ่งชี้ที่ใช้สำหรับระเบียบวิธีในการสำรวจที่มีการให้น้ำหนักของแต่ละหลักเกณฑ์เท่าๆกัน ระดับที่ใช้ตัดสินว่าเข้าข่ายหรือพ้นสภาพมีคะแนนอยู่ที่ 32 หรือต่ำกว่า และ 36 หรือสูงกว่าตามลำดับ ทุกประเทศกำลังพัฒนาจะถูกพิจารณาในทุก 3 ปี โดยใช้หลักเกณฑ์ดังกล่าว หากประเทศใดที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาที่สุดในโลกมาก่อน แต่เข้าข่ายพร้อมกันทั้ง 3 ข้อในการพิจารณาครั้งนั้นๆ ประเทศที่ว่าอาจจะถูกลดชั้นให้เข้ามาเป็นหนึ่งในสมาชิกของกลุ่มได้ แต่การถูกพิจารณาให้อยู่ในกลุ่ม จะต้องได้รับการยินยอมจากประเทศนั้นๆด้วย และจะมีผลทันทีหลังจากที่ประชุมใหญ่รับทราบถึงคำแนะนำของคณะกรรมการพิจารณา สำหรับการพ้นสภาพนั้น ประเทศที่เคยอยู่ในกลุ่มจะต้องผ่านเกณฑ์อย่างน้อย 2 ข้อ ในรอบการพิจารณา 3 ปี 2 ครั้งติดต่อกัน ส่วนประเทศที่มีความเปราะบางมาก หรือมีทรัพยากรมนุษย์ในระดับต่ำ จะพ้นสภาพก็ต่อเมื่อผ่านเกณฑ์ 2 ข้อที่เหลือด้วยคะแนนที่สูงมากพอ สำหรับโอกาสของประเทศในเอเชียที่จะหลุดพ้นจากสภาพของการเป็นประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลก มีดังนี้ ภูฏาน ประเทศแห่งนี้จะพ้นสภาพจากกลุ่มในวันที่ 13 ธันวาคมที่กำลังจะมาถึง ในขณะที่สปป.ลาว บังคลาเทศ และเนปาล เคยถูกเสนอชื่อให้มีการพ้นสภาพจากกลุ่มในปี 2021 แต่พอเจอกับวิกฤตโควิด -19 ทางสภาชุดใหญ่แนะนำให้ขยายระยะเวลาการเตรียมความพร้อมออกไปอีก 5 ปี เพื่อให้มีการเฝ้าดูผลกระทบที่จะตามมา ในขณะที่ปีเดียวกัน กัมพูชาผ่านเกณฑ์ทั้ง 3 ข้อเป็นครั้งแรก ซึ่งจะต้องมีการพิจารณาอีกครั้งในปี 2024 ซึ่งถ้าหากสามารถผ่านเกณฑ์ได้เป็นครั้งที่ 2 ก็อาจจะได้รับการพิจารณาให้พ้นสภาพจากกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาที่สุดในโลก ในส่วนของเมียนมาและติมอร์เลสเต้ คณะกรรมการเลื่อนการพิจารณาไปเป็นปี 2024 ซึ่งครบรอบ 3 ปีของการพิจารณาครั้งต่อไป ในส่วนของผลกระทบจากการถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มประเทศด้อยพัฒนาที่สุดในโลกของกัมพูชานั้น ปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นการสร้างภาพจำของความยากจน อาชญากรรม และความล้าหลังให้กับชาวกัมพูชา นั่นอาจจะนำไปสู่การที่มีแนวคิดในการพยายามสร้างภาพลักษณ์ของประเทศที่มีความเจริญในทางวัตถุ และความรุ่งเรืองในอดีต ผ่านทางวัฒนธรรม ประเพณีในรูปแบบต่างๆ แต่ด้วยการที่กัมพูชาไม่มีวัฒนธรรมของตัวเองมาตั้งแต่ยุคหลังสมัยพระนครหรือนครวัด แต่กลับได้รับการถ่ายทอดมาจากสยาม การหยิบฉวยเอาสิ่งต่างๆจากไทยจึงสามารถทำได้ง่ายที่สุด และยังช่วยยกระดับภาพลักษณ์ของกัมพูชาให้สูงขึ้นในสายตาชาวโลก ไม่ต่างไปจากวิธีการของเกาหลีใต้ที่เคยทำกับญี่ปุ่นมาก่อน เพียงแต่ระดับของความสามารถของประชาชนของเกาหลีใต้และกัมพูชาต่างกันอย่างสิ้นเชิง ทำให้การลอกเลียนแบบเป็นการนำไปใช้ใหม่ โดยที่ไม่มีการดัดแปลงหรือสร้างมูลค่าเพิ่มแต่อย่างใด แต่สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ไม่ได้ช่วยทำให้กัมพูชาหลุดพ้นสภาพของการเป็นหนึ่งในประเทศที่ด้อยพัฒนาที่สุดในโลก ในการจัดอันดับครั้งล่าสุดไปได้